มีใครกลัวการกินข้าวบ้างไหม คิดว่ากินข้าวแล้วมันจะอ้วน ไหนใครคิดว่ากินข้าวแล้วอ้วนยกมือสิ มีบางคนตะโกนมานะบอกกินข้าวแล้วไม่อ้วน ใช่ กินข้าวแล้วจะเป็นยังไง มีประโยชน์หลากหลายเลยนะคะ ประโยชน์ของข้าวนะ มีสารต้านการอักเสบ ใครเป็นแผลนะ หกล้มแล้วเป็นแผลแล้วมีการอักเสบแผลเป็นรอบๆแดงๆนะ ทานข้าวแล้วจะช่วยลดการอักเสบได้นะคะ แล้วก็ปราศจากสารกลูเตนด้วย
วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินหยุดเดิน
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนิดนึงนะคะว่า ทำไมเราต้องกินข้าว นะคะ เพราะว่าอะไร อะไรนะ จะได้มีชีวิตอยู่รอด เมื่อกี้ที่ไปกระโดดโลดเต้นเมื่อกี้ นะคะ ไม่รู้ใช้พลังงานไปกี่แคลอรี่ กินข้าวเสร็จแล้วมันไปเปลี่ยนเป็นอะไรในร่างกายของเราคะ น้ำตาลกลูโคส น้ำตาลกลูโคสสำคัญมากสำหรับสมอง นะคะ เราต้องใช้สมองทุกวันในการเรียนหนังสือ
มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหมธัญบุรีส่งเสียงดังๆหน่อยครับ เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ
สวยทั้งข้าวสวยทั้งคนครับ
เรียกว่ากินกันไม่ลงเลย
กินกันไม่ลง แล้วก็รสชาติแต่ละทีมเนี่ยก็โอ้โหเป็นสิ่งที่ตัดสินยากเพราะว่ากลิ่นหอมมากกลิ่นข้าวหอมมากจริงๆครับ
ต้องขอขอบคุณทีมงานนะคะ ที่ได้เอากิจกรรมดีๆเข้ามาสู่โรงเรียนธัญบุรีทำให้เด็กไทยและก็เด็กนักเรียนของเรานะคะ ได้รู้จักคุณค่าของข้าว นะคะ วันนี้เด็กๆของเราสนุกแล้วก็มีกิจกรรม ในการหุงข้าว ซึ่งเด็กๆก็เห็นคุณค่าของข้าวเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ